คลิปนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของวงล้อชีวิตนะครับ มีคนสำเร็จท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่าชีวิตที่สมดุลเนี่ย มันต้องมีเป็นวงล้อที่หมุนได้กลมๆนะครับ วิธีการคุยเรื่องแนวคิดวงล้อชีวิตก็คือนะครับ เราจะเขียนวงกลมขึ้นมา1วง เอาใหม่เขียนไม่ค่อยกลม เขียนวงกลมขึ้นมา1วงนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่ง ตรงกลาง ให้เป็น2ส่วน จากนั้นก็ขีดเป็นเครื่องหมาย x ผ่านจุดศูนย์กลางปุ๊บ เราก็จะได้วงกลมที่มี6วงล้อนะครับ ทีนี้มีคนสำเร็จก็บอกว่างานที่ดีเนี่ยครับ เวลาเราทำแล้วมันต้องได้เงิน ต่อมาก็คืองานที่ดีต้องมีเวลา แล้วก็มี เรื่องของครอบครัวนะครับ งานที่ดีต้องทำแล้วครอบครัวมั่นคง มีอิสรภาพ มีความหวัง แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง โอเค เราก็จะเขียน 6 เรื่องของวงกลมนี้ไว้นะครับ ทีนี้เวลาที่เราคุยกับเพื่อนของเรานะครับ เราก็ต้องถามเขาดูว่า งานที่เขาทำอยู่เนี่ย เรื่องเงินเป็นยังไงบ้าง สมมุติว่าเรื่องเงินของเขาบอกว่าโอเค ดีมากเลย งานที่ทำเนี่ย มีเงินมากเลย เส้นเงินของเขาก็จะเยอะกว่าปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดแล้วเวลาล่ะ โอ้ยแต่เวลาน้อยมากนะครับ เวลาก็จะเว้าแบ่งไปเป็นอย่างนี้จริงไหมครับ เหมือนเส้นสีแดงของเวลานะครับ แล้วพอเราไม่มีเวลาครอบครัวล่ะ ครอบครัวกลับยิ่งเว้าแหว่งกว่าเดิมนะครับ บางงานให้เงินเยอะก็จริงนะครับ แต่ไม่มีอิสรภาพ แล้วก็ไม่ได้มีความหวัง การพัฒนาตัวเองเนี่ยอาจจะเยอะ โอเค ถ้าเส้นสีแดงเป็นแบบนี้ ลองสังเกตดูนะครับ วงล้อวงนี้เขาหมุนไม่ได้จริงนะครับ ถ้าจะหมุนได้จริงก็คือเขาจะต้องตัดเส้น วงกลมอย่างนี้ กลายเป็นวงล้อเล็กๆขนาดนี้ นะครับ นี่คือตัวอย่างของคนคนหนึ่งที่ทำงานแล้วมีรายได้เยอะ แต่ว่า สูญเสียสมดุลด้านอื่นๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอคนที่ ทำงานแล้วรายได้ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ เรื่องเงินเป็นยังไงบ้าง โอ้ช่วงนี้เหรอ ไม่ดีเลย ช่วงนี้ เรื่องของเศรษฐกิจไม่ดี โควิดไม่ดี แล้วเวลาล่ะ เวลาก็ปานกลาง นะครับ ครอบครัวมีเวลาให้เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวกับครอบครัวได้นะครับ แต่ไม่มีอิสรภาพนะ พอถึงวันจันทร์ก็ต้องมาทำงาน แล้วการเติบโตในหน้าที่การงานล่ะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ ไม่มีเท่าไหร่เลย พัฒนาตัวเองไหม ได้พัฒนาบ้างบางส่วนนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขีดค่า ส่วนที่ชีวิตไม่ได้แล้วนะครับ มันจะเหลือ พื้นที่ตรงนี้นิดหน่อย ถ้าเราตัดแบ่งวงกลมออกมา ก็จะกลายเป็นวงกลมเล็กๆ ลูกประมาณขนาดนี้ ซึ่งมีเงินอยู่นิดหน่อยนะครับ มีเวลาอยู่บ้างเสาร์อาทิตย์นะครับมีเรื่องครอบครัวอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่มีอิสรภาพอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้มีความหวังกับการพัฒนาตัวเอง ทีนี้ถ้าเกิดวงกลมเป็นวงกลมลูกเล็กๆขนาดนี้ครับ ก็ไม่แปลกครับที่วงกลมลูกนี้ก็อาจจะกลิ้งได้จริงไหมครับเขาก็อาจจะกลิ้งผ่าน เดือนต่อเดือนปีต่อปีไปได้แต่ถ้าเกิดว่า เราจะขีดเส้นอีกเส้นหนึ่งครับ เป็นเส้นถนนของเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาเจออุปสรรคเล็กๆอย่างเป็นโควิดเป็นหวัดนะครับ วงกลมลูกนี้ก็อาจจะตกมงแล้วก็วิ่งผ่านได้กระท่อนกระแท่น วิ่งมาสักพักหนึ่งชีวิตอาจจะเจอหนี้สินบางอย่าง ก็อาจจะตกลงไปกระท่อนกระแท่นนิดนึงก็แก๊กก็แก๊กแล้วก็ขึ้นผ่านมาได้ แต่มั่นใจไหมครับว่าวงกลมลูกเล็กๆลูกนี้ ถ้าเกิดว่าเจอวิกฤตครั้งใหญ่ของชีวิตนะครับ เราก็จะเขียน เอาเงี้ย แล้วเขียนว่าวิกฤตของชีวิต นะครับมั่นใจไหมครับว่าวงกลมลูกเล็กๆของเราเนี่ยครับพอเราวิ่งมาถึงจุดจุดหนึ่ง แล้วมันตกเข้าไปในวงวิกฤตของชีวิตเนี่ย แล้วมันจะกลับขึ้นมาได้ วงล้อชีวิตเนี่ยครับบอกเนี่ยครับว่าจริงๆแล้วสมดุลของชีวิตทุกคนเนี่ยครับมันเป็นวงกลมได้หมดแหละ ไม่ว่าจะลูกเล็กหรือลูกใหญ่นะครับอยู่ที่งานที่เราเลือกแล้วก็อยู่ที่โอกาสที่เรารับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราสร้างวงกลมวงใหญ่ขึ้นมาหนึ่งวง ด้วยธุรกิจอย่างที่เราทำเนี่ยแหละ แล้วมันเป็นวงกลมที่ใหญ่ เหนือกว่าปัญหา วิกฤตที่จะเจอในภายภาคหน้า แล้วมันวิ่งผ่านวิกฤตปัญหาใหญ่ๆไปได้เลยอันเนี้ย ถามว่ามันจะดีกว่าไหม และธุรกิจของเราที่เราทำอยู่เนี่ยครับพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกครับว่าเราสามารถผ่านปัญหาทุกวิกฤตในชีวิตมาได้นะครับและการเติบโตของวิกฤตครั้งนี้นะครับธุรกิจของเราก็ได้พิสูจน์แล้วครับว่าเราเติบโตแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับระหว่าง เราจะเลือกชีวิตให้เป็นวงกลมวงเล็กแบบที่1หรือสร้างวงกลมวงใหญ่แบบที่2ก็ต้องเรียนรู้ดูครับแน่นอนครับถ้าเราสร้างวงที่2ไม่ได้เรากลับไปใช้ชีวิตเป็นลูกเล็กๆเหมือนวงกลมวงที่1ตามตัวอย่างก็ยังได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราพร้อม ที่จะผ่านธุรกิจของชีวิตนะครับลองเรียนรู้กันดูครับลองเรียนรู้กับธุรกิจของเราดูแล้วจะรู้ว่าทำไมธุรกิจนี้ถึงเป็นวงกลมวงใหญ่ให้กับชีวิตได้และเป็นวงล้อชีวิตที่พาครอบครัวและพวกเราประสบความสำเร็จได้ไปด้วยกัน วันนี้ Kobkhun มากครับสวัสดีครับ